คู่ครับเราจะมาเริ่มลำดับที่16ใหม่นะครับเป็นพ่อวีกับเพชรสยาม ลำน้ำมนมวยไทย
ฟังไว้นะ
18 โจเรซิ่งอยู่ที่ไหนก็ถ่ายคู่กันประจำแล้วครับสองช่องนี้พี่น้องก็ติดตามได้นะครับ
ดูครับ บนเวที
เลาะอีหลีนี่น้องไอซ์ใช่ไหม
อีกช่องหนึ่งครับ นี่ขยายนะครับขยายช่อง
ขยาย 3 ยกครับ3 ยกครับ
ครับ
มวยยังใหม่ๆอยู่
เอาดูครับ 4,000 ครับ3 ยก
เจ๊จอยกับห้วยขวางก็ยังอยู่ด้วยกันนะเนี่ย ห้วยขวางสอสมศักดิ์ชัย
ตัวนี้ลำดับ15นะครับแล้วก็จะตัดเข้าสู่คู่สำคัญหนึ่งเลยครับ เพชรยอดดอยกับเพชรน้ำหนึ่งนะคะ 10,000
ครับ
แล้วก็เรียนเชิญท่านรองศักดิ์ดอนหมูแล้วก็เสียโต การันตีไว้ล่วงหน้านะคะคู่นี้
คนอื่นเขาย้อนยุคหมดแล้วเหลือแต่ห้วยขวางเนี่ยไม่ยอมย้อนยุคกับใคร
บอกว่าเด้อว่าจะ ไปมาเอาผมไปตีมวยผมจ้างแข่งจับด้วย3 ยกกับ 4,000 คู่นี้
อ้าวฟ้าลิขิต จะลิขิตให้แพ้หรือลิขิตให้ชนะเดี๋ยวก็รู้ฟ้าลิขิต บัญชาฟ้า ความหมายเดียวกัน ฟ้าลิขิตฟ้าบัญชา พัก
รู้นะคะ ก็จะเว้นไปจนถึงวันที่8นะคะ
ก็ดีนะครับผู้บรรยายจะได้พักบ้างนะครับ
8 9 10เรียงกัน3 วัน แล้วก็13ค่ายมวยผู้ใหญ่นิรันดร์16มีรอบกลางวันรอบกลางคืน17พักกัญญาใจใจพี่บุญ18ก็เสียโตครับฝั่งตลาดตันสูง เอายก2ค่ะ
หลังจาก18ก็23นะครับบ้านอาจารย์ครับ24สำโรงตาลสุมนะครับ ดูครับดูเข่าในครับ สูงยาวกว่าครับนี่กระยมด้วยเข่า นี่แสนเก่งเกียรติภัทรพันธ์นะครับ มวยรุ่นใหม่ของผู้ใหญ่เด่นดนัย ทีมงานวัฒนธรรมมวยนะครับให้
ดึงเชือกด้วยนะครับดึงเชือกหน่อยนะ
แล้วก็
ดูที่มุมด้วยครับ
เขาเรียกว่า ยางรองมุมนะครับมันหลุดนะครับ เบาะรองมุมนะครับ
เพราะว่ายังไม่คู่สำคัญเลยนะครับดูหน่อยด้วยนะครับ โอ้โห
เอาละครับ ฝาจะผ่าตอน5 ทุ่มหรือเปล่า
ดูครับดูครับพี่น้อง นี่ ฟ้าลิขิตแสนเก่งครับ
เอา
สี่ครั้ง
ฟ้าผ่าตอน6 ทุ่มหรือเปล่า
โอ้
<laughs>
โอ้โ
เอาละครับ
สุดท้ายครับสุดท้าย
เอาละครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วครับแบบนี้
สุดท้ายครับ
โอ้เดี๋ยวฟังผลอย่างเป็นทางการก่อนนะครับ โอ้ ได้ปลาคอใหญ่ผันของผันรู้แบบนี้ ปลาคอใหญ่ลงน้ำตาม